พอมาถึงขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เทคนิควิธีการ ห่อ ใช้ขออนุญาตเรียกว่าห่อแหนมแทนแล้วกันเนาะ ห่อแหนมแทนว่าจะได้ไหมนะ ตัวนี้เย็บทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ส่วนชิ้นที่เป็นซับเย็บเฉพาะด้านนอกด้านในให้อ้าไว้ เสร็จทีนี้กลับด้านให้มันเป็นด้านถูกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไป ยัดหลบเข้าไปก่อน ยัดหลบเข้าไปแบบนี้นะคะ ยัดหลบเข้าไป ยัดหลบให้เข้าไปอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวห่อ นี่เห็นปะ ไม่รู้ได้ไม่ได้นะ ลองดูก่อน ลองหลายรอบแล้ว จะได้ไหม ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ขออนุญาตเย็บ เย็บ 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 กำลังเข้าได้เข้าเข็ม เข็มหาไม่เจอ เอานี้แล้วกัน ได้ที่สอยไว้ เข็มหาไม่เจอ ขออนุญาตเนาให้รู้ก่อนนะ ถ้าคลิปนี้เผยแพร่สู่สาธารณชนก็แสดงว่าเทคนิคนี้ใช้ได้นะคะ กำลังงมอยู่2วันแล้ว ห่อแหนมสุดท้ายนะ ถ้าได้เห็นก็แสดงว่าถูก มันไม่ค่อยมีคลิปตัวอย่างของฝรั่งหรือของญี่ปุ่นที่เขาเข้าซับในกางเกงอะ เคยเห็นน่ะ แต่ว่า เคยซื้อแพทเทิร์นไอตัวหนังสือตุ๊กตามาด้วยนะ เดี๋ยวต้องเอามารื้อดูแล้วว่ามันอาจจะมีในนั้นก็ได้นะ เส้นผมบังภูเขา อ่ะ เอาไงดีอะ เอาแบบนี้ก่อน ยังไม่เสร็จสักทีเดียว แล้วก็เย็บ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ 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 นี่กำลังจะคลอดแล้วกำลังจะคลอดแล้ว หัวโผล่แล้ว ดึงขาฝั่งเนี้ยค่ะออกมา ขาด้านถูก ขาด้านเดียวกันนะคะ อยู่ไหน มา ออกมาเดี๋ยวนี้ มาแล้วไงต่อ มันก็ติดอะเนาะ ไปไหนต่อ ไม่รู้เหมือนกัน ปลิ้น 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 ปิ้น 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 อ่ะ ถูกยังอ่ะ อ่ะ <laughs> มันก็ได้นะ มันก็ได้นะ อย่างน้อยก็ได้แหละ อ่ะ สูอย่างน้อยก็ได้แหละ ว่ามันขามันถูก คือ <laughs> ขำไม่รู้จะขำยังไง อยากได้ อย่างน้อยก็ได้แหละว่าขาสองอันเนี้ยมันถูกเห็นไหมออกมามันเข้าได้แล้วเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วยัดมันลงไปทีนี้ ขำจะตายปิ้นออกมายังไงก็ได้ให้ได้ท่าเมื่อกี้ ท่าขาสองข้างที่มันถูกอะนะแล้วก็ยัดมันกลับลงไป ขาใครขามันนะขาใครขามัน อ่ะ จบการแสดงสำหรับบทเรียนนี้ คือเย็บสองฝั่งอะ เย็บ เมื่อกี้เทคนิคห่อแหนมมันได้อยู่นะพอมันตลบกลับออกไปแล้วมันได้อะมันได้ก็ยัดมันกลับคืนมา พอกลับคืนมามันจะถูกแล้วทีเนี้ย มันจะด้านผิดชนด้านผิดแล้วก็ ยัดออกมาเป็นด้านเนี้ย เนี่ยได้แล้ว แบบนี้แหละ ไม่มีเทคนิคอื่นแล้วคือตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่เนี่ยค่ะเราเย็บตัวเนี้ยตาย ตั้งแต่ครั้งแรกเห็นปะ ด้านนี้เหมือนกันเย็บไล่มาตั้งแต่ตัวนี้เลยไล่ไล่ไล่ ตีโค้งมา ให้เสร็จซะทีเดียว เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นจักรงานมันจะเรียบร้อยกว่านี้นะนี่เห็นไหมข้างในมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะไม่เจอตะเข็บเพราะว่า เวลางานเก็บซับอะตะเข็บมันจะแอบตะเข็บ เนี่ย ได้แล้ว อุตส่าห์ว่ากำลังจะไปหาหนังสือมาดู เหมือนเคยซื้อหนังสือคู่มือการตัดเย็บชุดตุ๊กตามา แล้วก็อยู่ในหิ้งหนังสือคู่มือเยอะมากเลยนะคะแต่ไม่ค่อยได้ดูหรอก <laughs> ซื้อมาแต่งบ้าน โอเคไหม พยายามจะไปหาคลิปสำเร็จแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูมันก็ไม่มีนะคะไม่ได้แชร์บางทีไม่ได้แชร์หรอกเอามาเพื่อเรียบเรียงทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วเข้าใจเนี่ยค่ะได้แหละ เอาแบบเมื่อกี้เลย <laughs> เดี๋ยวซ้อนใหม่เดี๋ยวไม่เหมือนเดิมเอาแบบเมื่อกี้เลยนะเอาแบบเมื่อกี้เลยเนี่ยคลิปบ้านๆที่เราว่าเราไม่ตัดต่อก็จะขำๆแบบนี้นะเนี่ยก่อนหน้านี้ให้เพื่อนๆเย็บไอ้แบบนี้ไว้ค่ะก็เอามาตกแต่งนี่แหละค่ะเอามาตกแต่ง สรุปแล้วเทคนิคการเข้าไอ้ซับในเรามี2แบบเนาะ ห่อแบบนี้ให้ทีละชิ้นแล้วก็ห่อเอาแล้วค่อยมาเก็บริมด้านบนนะคะ ห่อแล้วก็ยัดเข้ามาแล้วมาเก็บริมด้านบนอีกทีนึงตัวนี้มันจะยุ่งยากในขั้นตอนการพวกนี้แต่ทำได้เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ให้เย็บรูปหัวใจไว้แบบนี้จะทำแบบนี้ก็ได้ นะคะ มันก็จะมีความเก๋ในตัวของมันเองแล้วก็ ตัวนี้ค่ะ เราทำเป็นลักษณะแบบนี้นะ เพื่อนๆจะไปเย็บ อีท่าไหนก็ได้ให้มันได้เส้นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย เพื่อที่จะเอามาเป็นสายคาดไหล่ตรงนี้ค่ะคาดเอี้ยมอะค่ะ เส้นหน้าเย็บตายไปเลยแล้วก็เอากระดุมแต่งมาปิดแบบนี้ ส่วนด้านหลังตัวนี้ใช้ตีนตุ๊กแกค่ะแกะออกแกะเข้าแกะออกเวลาเปลี่ยนชุดนะคะ โอเคเนาะ เทคนิคประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเอาดูอีกทีตอนเสร็จเลย จบแล้ว เอาดูอีกทีตอนยืนแต่งตัวสวยเลยนะคะ เราน่าจะลงคลิปนี้แหละให้เพื่อนๆดูขั้นตอนของการทำเอี้ยมที่มีซับในนะคะ กับคู่กับตัวเนี้ยนะ คู่กับตัวนี้สองคลิป แล้วก็อีกทีเดี๋ยวแต่งตัวสวยให้ดูเลย แล้วก็ไปต่อกันแค่งานหมวกเนาะงานหมวกนี่เป็นงานแถมให้เฉยๆนะ เพราะว่าตุ๊กตามันมีหมวกแล้วมันดูน่ารักดี แล้วก็สำหรับนักเรียนใหม่ที่ยังค้างอยู่คนสองคนหรือใครที่อยากทำตาม เดี๋ยวเราจะปั้นหน้าโครงสร้างขึ้นอีกรอบนึงนะคะ ปั้นตั้งแต่เริ่มปั้นใยเลย ใช้เวลาไม่นานเพราะเทคนิคบางส่วนใหญ่เราลงไว้ในคลิปบทเรียนทั้งหมดแล้วเราจะเอาแค่ประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็ปาก จมูก แล้วเดี๋ยวเราจะต่อด้วยเรื่องตาให้ ใครทำได้ก็เอาไปต่อยอดเองนะคะ เราไม่สอนนะ เราไม่สอนทำให้ดูทริคเฉยๆว่าเราเอาตาวางยังไง ต้องวางระดับไหน ถ้าใครอยากทำสนใจก็ไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาทำต่อเอง เราไม่มีแจกแล้วนะ เราไม่มีแจกแล้วเนาะ แต่ว่าจะแถมเทคนิคให้ว่าเราทำยังไง ตาเนี่ยถ้าวางผิดอะตามันโปน ตามันโปนกลายเป็นตุ๊กตาตาเหลือกมันจะน่ากลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนให้ตอนท้ายๆนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพานักเรียนใหม่2คนล่าสุดที่น่าจะเพิ่งได้อุปกรณ์แหละ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกัน ทำจบเราก็ปิดบทเรียนนะ เราก็ปิดบทเรียน เราจะไม่รอนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ส่งการบ้านก็ตามดูเอาเอง แต่สำหรับคนที่ส่งการบ้านทันตอนเราปิดเทอมเราก็จะดูให้ ตอนเราที่ยังเราสอนอยู่เราก็จะดูให้นะคะ ส่งเข้ามาเพราะเรามองว่า เราให้เวลานานพอสมควรตั้งแต่ 19 เมษายนเนาะ 19 พฤษภา นี่จะ 19 มิถุนาแล้ว 2 เดือนนะคะ 2 เดือน เราว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ปิดแล้ว พอรอบ 2 มันจะเร็วขึ้นนะ เราจะไม่ได้ละเอียดเหมือนรอบแรก ถ้าใครต้องการความละเอียดก็ให้ไปเปิดดูในคลิปที่แต่ละบทแต่ละบทที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็ดูค่อยๆดูแบบใจเย็นๆนะคะ บางทีเราเล่าไว้หมดแล้วแหละ แต่เพื่อนๆน่ะ บางทีคลิปมันนานไง คลิปมันใช้เวลานาน บางอัน YouTube เป็นครึ่ง YouTube อะเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็เปิดผ่าน มันก็จะผ่านจุดที่แบบจุดแนะนำอะค่ะ เราจะทำไปด้วยพูดไปด้วยประมาณนี้แหละ มันก็จะทำให้ขั้นตอนมันพลาดไปนะคะ โอเคเนาะสำหรับขั้นตอนเทคนิคการทำเอี้ยมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแต่งตัวให้สวยเลย แล้วก็ทำหมวกนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ